นายแบบกะปอมกาข่อย ตอดเหงาแหน่ลูกพี่ป๊อกๆกันน่ะ อากาศดีเด้อมื้อนี้ ยิ้มเปื่อยๆ ยิ้มใส่กล้องดู จุ๊บๆ นายแบบนายแบบ
ณ ลานข้างวัดพระราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ไฮไลท์เด็ดที่ไม่ควรพลาด รวมยอดอาหารของดีสี่ภาค ผ้าทอไทย งานคราฟต์ของกินพื้นถิ่นค่ะ อาหารท้องถิ่น ขนมโบราณจากทั่วประเทศ โซนช็อปเพลินผลิตภัณฑ์โอท็อปเด่นๆ
ไปจ้อยไปจ้อยเขิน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 
จากทุกภูมิภาคนะคะ ชมฟรีการแสดงศิลปวัฒนธรรม
เออ ตอดเหงาเดี๋ยวไอ้มอกมอกมอกเอา
สุดตระการตาและมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดังทุกค่ำคืนด้วยค่ะ
คงคอหรือเปล่า
ในรอบการแสดง
เอา
สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาของทุกวันนะคะ อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปมุมสวยๆนะคะ ชิมเมนูหายาก ช็อปของดีของแท้
ได้ละคน
และเพลิดเพลินไปกับศิลปินที่คุณชื่นชอบ ณ ลานข้างวัดพระรามจังหวัดพระนครศรีอยุธยากัน
เออรางวัลที่หนึ่งออกอยู่ดอกสองใบละ